สวัสดีค่ะ Good afternoon. Determiner คำกำหนดนามตอนที่ 20 หัวข้อที่ 33 A an the ไม่ใช้กำหนดนามที่มีความหมายทั่วไปจำนวน 7 คำดังต่อไปนี้ Nature ที่แปลว่าธรรมชาตินะคะ2 Parliament ค่ะ รัฐสภา 3 Mankind มนุษยชาติ 4 Society สังคม หมู่ชน 5 Blood เลือดนะคะ Blood ที่แปลว่าเลือด 6 Posterity อนุชนรุ่นหลัง 7 Congress สภานิติบัญญัติของสหรัฐอเมริกา ประโยคตัวอย่างนะคะ Nature is wonderful. ธรรมชาติเป็นสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ Blood is a red fluid. เลือดเป็นของเหลวสีแดง A man is a thinking animal. คนเป็นสัตว์มีความคิด Determiner นะคะคำกำหนดนามตอนที่ 20 หัวข้อที่ 33ค่ะเราไม่ใช้ a an the นะคะ ไม่ใช้ a an the กำหนดนามที่มีความหมายทั่วไปจำนวน 7 คำเหล่านี้นะคะก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตมั่งมีเงินทองไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.